เป็นนั่นปวดหัวเข่าโดนหลายเนาะห้าปีแล้วไหมพี่น้องห้าปีหกปีเข้าแล้วปวดหัวเข่าก็ไปฝังเข็มไปทำกายภาพหลายเที่ยแล้วล่ะสวัสดีค่ะสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสองล้านดวงใจเขาเจ้าอาบน้ำโอ้ยปวดขาแฮงไปกายภาพขาก่อนพี่น้องสวัสดีค่ะสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆมีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าต้องเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคิดสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาโชคดีมีชัยตลอดไปเด้อพี่น้องปวดขาขาก็บ่เซาปวดจักเทื่อพี่น้องเฮ็ดจั่งใดก็สิเซาขอบคุณเด้อสามล้านดวงใจพี่น้องหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆ อันนี้เอ็นเคียงขนาดเลยเฮ็ดก็สิบ่ได้ข้างนี้เฮ็ดบ่ได้เลยเอ็นเคียงเคียงพี่น้องเส้นบ่ดีเส้นเคียงอิงติ่งค่อยๆเฮ็ดเอาจั่งซี้ล่ะกายภาพขาโอ้เส้นเคียงคักข้างนี้โอ้บัดนี้ต้องเฮ็ดคุมื้อคุมื้อแล้วเส้นเคียงสวัสดีค่ะสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเส้นเคียงคักสิได้เฮ็ดคุมื้อคุมื้อต่อไปนี้ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดกายภาพแล้วจั่งค่อยสิอันนั้นเส้นเคียงอิงติ่งเลย